สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพังถุงเงินบุญหมีนะครับ หลายวันเลยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปให้แม่แม่ FC พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปนะครับคลิปช้าง จะพาช้างเดินเล่นนะครับ วันนี้ นักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะครับ ช้างตกงานนะครับ จะพาเขาเดินออกกำลังกายไปพักผ่อนนะครับ ตาม บรรยากาศธรรมชาตินะครับ นี่ก็บุญมีนะครับ ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับจะคลอดตอนไหนยังไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็อาบน้ำให้ช้างนะครับ จะพาช้าง เดินเล่นไปอยู่ด้านล่างนะครับ ของปราสาทสัจธรรมนะครับ เจ๊นี่เจ๊ถุงเงินนะครับ เจ๊พร้อมแล้วจะพา ลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ ครับก็ตอนนี้คุณตาก็ได้พาช้างเดินออกมาแล้วนะครับ จากที่พัก เจ๊ถุงเงินก็จะนำหน้าของเจ๊บุญมีนะครับ เจ๊บุญมีก็ตามหลัง ทางลงตรงนี้เป็นทางลงของช้างนะครับ ถ้าใครมาเที่ยว ทางลงตรงนี้จะไม่ใช่นะครับ ทางลงของคนก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับ จะเป็นบันไดลงไปอยู่ชั้นล่างนะครับ เห็นอยู่ด้านหน้าทางลงของช้างก็อยู่ด้านขวามือนะครับ เป็นทางโค้ง ส่วนตรงไปก็จะเป็นทะเลนะครับ ส่วนที่เห็นไม้ที่อยู่ด้านข้างนั่นก็คือไม้ที่เขาแกะสลักของปราสาทนะครับ ส่วนที่เหลือเขาก็มากองไว้ด้านข้างนะครับ สังเกตว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ดูสวยงามมากนะครับ วิถีแบบธรรมชาตินะครับ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ เจ๊ รีบเดินไวๆ เจ๊บุญมีก็อาจจะเดินช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาหนักท้องนะครับ ต้องค่อยๆเดินไปนะครับ นี่ก็ใกล้เที่ยงนะครับ ก็มีการอาบน้ำให้ช้างนะครับ กลัวช้างร้อนเราก็ อาบน้ำให้เขานะครับ เพราะว่ากลัวเขาหงุดหงิดนะครับ ช้างเขาจะชอบความเย็นนะครับ เราก็อาบน้ำให้เขาเรื่อยๆนะครับ ไม่มีการทรมานแต่อย่างใดนะครับ เราดูแลเขาดีนะครับ เขาก็รักเรานะครับ ช้าง นี่ก็จะเป็นที่ผูกของเจ๊บุญมีนะครับ ที่ประจำของเขานะครับ ก็จะผูกใต้ร่มไม้นะครับ เขาจะได้ไม่ร้อนนะครับ ช้าง ที่เขาสะบัดไปมาก็คือว่าเขาคันนะครับ พวกแมลงตอมนะครับ นี่เจ๊ถุงเงินก็จะกินหญ้านะครับ ใส่หญ้าให้เขากินเรื่อยๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะก็จะเป็นปราสาทนะครับ สวยงามมากนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องพังถุงเงินบุญหมีด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ